สวัสดีน้องๆ แล้วก็ผู้นำชุมชนทุกคนนะคะ พวกเรามาจากโรงเรียนวังสมบูรณ์วิทยาคมค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดในเรื่องโครงการนวัตกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนค่ะ
ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีแนวนโยบาย ที่จะจัดตั้งโรงเรียนคุณภาพ ซึ่งโรงเรียนคุณภาพแห่งนี้ก็จะมุ่งเน้นเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยเฉพาะผู้เรียนให้เป็นผู้เรียนที่มีคุณลักษณะที่สอดคล้อง กับศตวรรษที่ 21 นะครับ ซึ่งในจุดนี้ ท่านรัฐมนตรีโดยท่านตรีนุชเทียนทอง ท่านก็ได้มีนโยบายที่จะ ขับเคลื่อนตรงนี้ แล้วก็เกิดเป็นสระแก้วโมเดลขึ้น
จุดเด่นของที่เราดำเนินการก็คือ ขับเคลื่อนไปด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน นะคะ ชุมชนก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่น หรือว่าสถานศึกษาเองที่อยู่ในเขตบริการ แล้วก็ชาวบ้านในชุมชนผู้ปกครองก็เห็นว่า สิ่งที่เราทำเนี้ย มันสามารถที่จะทำได้ แล้วก็เกิดประโยชน์จริงๆ
ในกระบวนการ 6 ขั้นตอนของ OECD เนี่ยค่ะก็คือเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะก็คือเริ่มเขียนแผนเลยค่ะบูรณาการ8กลุ่มสาระนะคะโดยมีคุณครูหลายๆท่านนะคะเข้ามาร่วม กับเราอันดับแรกก็คือพานักเรียนนะคะเดินสำรวจรอบๆโรงเรียนเรานะคะชุมชนวังสมบูรณ์นะคะส่วนมากเนี่ยเขาทำอาชีพเกษตรกรก็มีปลูกลำไยปลูกชมพู่นะคะปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือปลูกอ้อย นะคะเวลาที่เขาจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะต้องมีการเผาทำให้เกิดมลพิษขึ้นมานักเรียนก็เลยคิดนวัตกรรมขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ จัดการกับปัญหาเหล่านี้
ในส่วนของธนาคารใบไม้นะคะ เด็กเองเนี่ยคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะใบไม้มันเยอะมากเลย จะทำยังไงดีในการที่จะเอาใบไม้เนี่ย มากองไว้ได้แล้วให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราสร้างธนาคารขึ้นมาเพื่อที่จะรวบรวมใบไม้ที่อยู่ตามชุมชนหรือว่าตามเขตพื้นที่ต่างๆของนักเรียนนะคะเด็กเองก็คิดต่อยอดไปว่าถ้าเรามีธนาคารใบไม้แล้วเนี่ยธนาคารเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการของการชั่งกิโล ในกระบวนการของการจดบันทึก เสร็จแล้วทีนี้ในการจดบันทึกของเขาเนี่ยมันเป็นกระดาษ เด็กก็เลยคิดต่อยอดว่าคุณครูคะ แล้วเราจะทำยังไงต่อดีล่ะ เพื่อที่จะให้ไอ้พวกที่มันเป็นกระดาษที่เป็นการจดบันทึกเนี่ยมันไม่หายไป เด็กก็เลยคิดว่าถ้างั้นอยากจะให้มันอยู่ในรูปของคอมพิวเตอร์ทำให้เด็กนั้นสามารถสร้างเป็นแอปธนาคารขึ้นมาได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตาม เราเองสามารถรับซื้อใบไม้ โดยที่เราไม่ต้องจดลงใส่กระดาษ แล้วเราก็จะมีข้อมูลที่สามารถที่จะอัปเดตได้อยู่ตลอดเวลาว่าใบไม้ของคุณเป็นกี่กิโลละ มีป่าชาวบ้านอยู่ท่านหนึ่งที่เป็นคนรักป่าที่เขาเองรับซื้อใบไม้อยู่แล้ว ทางคนรักป่าบอกว่ายินดีที่จะรับซื้อใบไม้จากโรงเรียน เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราสามารถประชาสัมพันธ์ได้กว้างกว่าสิ่งที่เราบอกกับเด็กไปในสู่ของแค่ผู้ปกครอง เราสามารถที่จะนำสู่ชุมชนได้ ในเรื่องของการที่เราจะเก็บใบไม้มาขายต่อ เพราะเรามีคนที่รับซื้อจำนวนไม่อั้นแล้ว
สำหรับกลุ่มเครื่องปั่นนะคะ นวัตกรรมที่นักเรียนคิดขึ้นมาเนี่ยคือเขามีความคิดว่า จะทำยังไงใบไม้ให้มันเล็กๆให้มันละเอียดนะคะโดยที่เขาเนี่ยไปศึกษาเครื่องปั่นว่ามันมีขั้นตอนมีระบบการทำงานอย่างไรนะคะแล้วเขาก็สเก็ตภาพออกมาแล้วเขาก็ไปปรึกษากับอาจารย์ที่สอนวิชาสเต็มอะค่ะเพื่อที่จะ ทำเป็นโมเดลเครื่องขึ้นมานะคะแล้วเอาไปทำเป็นเครื่องจริงๆเพราะว่าเราทำไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ไป MOU นะคะกับเทคนิควังน้ำเย็นโดยมีท่านศึกษานิเทศนะคะเป็นคนประสานงานติดต่อให้ซึ่งก็ประสบความสำเร็จค่ะออกมาได้ใช้งานได้จริงๆค่ะ
ส่วน carbon stick ค่ะ เด็กคิดว่าใบไม้ที่มันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยเอาไปเผา ก็เกิดมลภาวะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าทำยังไงดี เขานึกถึงถ่านแท่ง เขาก็เลยเอาใบไม้เนี่ยมาบด ให้มันละเอียด เสร็จปุ๊บเขาก็เลยเอาไปผสมกับกาว ซึ่งอันดับแรกเขาผสมกับกาวลาเท็กซ์ไม่ได้ ครั้งที่สองก็เลยบอกเอาแป้งเปียก ซึ่งแป้งเปียกเขาก็กวนเอง แล้วเขาก็อัดแท่งวิธีการของเขาคือการเอาอัดลงไปในท่อ PVC ให้แน่นที่สุด เสร็จแล้วเขาก็ เอาออกแล้วไปตากแดด ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ละค่ะ เอาไปเผาเนี่ยเผาได้ แต่มันเผาไหม้เร็ว
ต่อไปก็คือทำปุ๋ยนะคะปุ๋ยจากใบไม้ขั้นตอนแรกคือนักเรียนเนี่ยเขาเอาใบไม้นะคะที่บดละเอียด มาผสมกับน้ำแล้วผสมกับ EM นะคะเพื่อให้ได้ สูตรปุ๋ยที่เป็นมาตรฐานนะคะโดยการที่นักเรียนเนี่ยใช้วิชาเคมีนะคะเข้ามาในการใช้วัดค่า pH ของปุ๋ยอะค่ะเขาต้องการที่จะศึกษาความรู้ต่อหรือได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณครูก็ได้พานักเรียนไปที่ปราชญ์ชาวบ้านนะคะเพื่อไปศึกษาในการทำปุ๋ยที่ได้ออกมานะคะค่า pH ของเรายังสูงอยู่นะคะแล้วก็เลยจะต้องศึกษาเพิ่มเติมต่อไปหาความรู้ต่อไปว่าทำอย่างไรให้ pH เนี่ยมันค่าคงที่ในการศึกษาปุ๋ยเนี่ยเราก็เลยมีนวัตกรรมเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะในการทำ ใบไม้ ไปทำเป็นดินปลูกแทนนะคะ
ถ้าเราได้นำเขาออกไปอยู่ข้างนอก มีความรู้สึกว่าเด็กเขาอยากจะคิดอะไรมากกว่าอยู่ในกรอบที่เขาเป็น เด็กเองเขาลงมือทำปฏิบัติจริง การลงมือทำมันจะจำได้มากกว่าการที่เราอ่านหนังสือค่ะ
พอเราได้แบบคิดผลงานที่ดีไซน์ออกมาแล้วมันใช้ได้จริงอะครับ รู้สึกว่ามันส่งผลดีต่อทั้งโรงเรียนแล้วก็ชุมชน
มันต่างจากการเรียนในห้องเรียนมากครับ เพราะว่าการเรียนห้องเรียนครับ อย่างมากก็มีแค่สูตรตำราเรียนทำการทดลองเล็กน้อย แต่ว่าอันนี้เราได้ทั้งแบบว่าลงไปดูลงไปสำรวจว่าในหมู่บ้านในชุมชนของเรามีปัญหาแบบไหนบ้าง เราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันแบบว่าหมู่บ้านชุมชนเรามีรายได้เพิ่มขึ้นยังไง ต่อชาวบ้านต่อชุมชนเราอย่างเงี้ยเราลองไปลงมือทำใช้จากที่เราเรียนมาในหนังสือไปลงมือทำอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรารู้ว่าเราเรียนไปทำไมครับ